เราจะพาพี่แจ็คแป๊บโฮนะครับผมไปหาหนอนด้วงมาดูตรงนี้ครับผม อันนี้ขี้ขี้ผงขี้อะไรมานะผม
ว้าว อ๋อนี่เป็นขี้เลื่อยของมันนะครับ
หาครับ
โอ้โห
โอ้โห
ว้า
โอ้ my god
วโอ้โห
โอ้ โห
โอ้ยกูมึงพากูมาทำอะไรเนี่ย
โอ้มาเดี๋ยวเราใส่กันเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม
มา Mesuan
My Mesuan นะครับทุกคนแล้วก็
กับแจ็คแป๊บโฮ
แล้วก็ โอเคนะครับผมแล้วก็พอดีรอบนี้นะผมพี่แจ็คเขาได้มาบุกหาผมอีกแล้วนะผมบุกมารอบนี้คือแบบเราแบบสักครั้งไม่ได้หรอกที่แบบจะไม่มีการแกล้งอะไรเพราะผมไม่เคยได้แกล้งพี่เลย
ใช่ มึงไม่ได้แกล้งหาเลยเลยมึงแกล้งกูหลาย อี พี แล้วเนี่ยโอ้โหรอบนี้จะพาไปไหนอีกเนี่ยไม่รู้เนี่ยไหน
เดี๋ยววันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาพี่แจ็คแป๊บโฮนะผมไปหาหนอนด้วงในต้นไม้เก่าโบราณผุพังครับผม
ไปหาทำไมอ่ะทำไมเราไม่ได้ไปหาซื้ออะไรกินล่ะกบ
โอ้โห คนมีตังก็พูดอย่างนี้แหละคนมีตังไง
เอาก็
คือแบบ
ซื้อ
อยู่เป็นในป่าในเขามีตังให้ใช้แบบ
ซื้อเกลือไงซื้อเกลืออะไรก็ได้ไปจิ้มมะม่วงจิ้มอะไรมันง่ายกว่าไหมล่ะมันต้องไปฟันต้นไม้ทำไมเราทำลายต้นไม้ทำไม
โอ้ ต้นไม้มันผุพังแล้วมันจะมีหนอนที่แบบกัดมันแล้วก็
อย่าให้เห็นต้นไม้ที่มันมีชีวิตนะ
ต้นไม้มันมีชีวิตหมดนั่นแหละ
อ่านั่นแหละแล้วคุณไปตัดมันเนี่ยเพื่อหนอนเนี่ยจบแล้ว
มาเราเราจะไปดูวิถีชีวิตของคนชาวดอยครับผมไม่ใช่ผมรับปกติผมก็ซื้อกินเหมือนพี่นั่นแหละปกติผมก็ซื้อกินเหมือนพี่นั่นแหละ
โอเค ไป
นี่แหละครับผมเดี๋ยวเราจะ
ไปนำทีมโดยนายพรานเลยไหม
โดยลุงลุงเขาครับผมใช่ครับคือแบบวิถีชีวิตแบบชาวบ้านเขาหากันยังไงช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบหนอนต้นไม้มันเริ่มขึ้นแล้วครับผม
เยอะ อ๋อ
โอเคครับผมไป เนาะโอเค let's go
ลุย ลุย
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาพี่แจ็คไปกันนะครับผมไม่ใช่เราหรอกครับผมเดี๋ยวเราจะตามลุงชาวเขาไปครับผม
ใช่มึงขับดีๆด้วยตอนนี้เดี๋ยวกูจะตายก่อน
โอ้ ปกติปกติพี่แจ็คนี่เคยหาหนอนด้วงต้นไม้ไหมครับ
ไม่เคยเลย
โอ้โหเดี๋ยวเราจะมาดูครับผมไปเดี๋ยวเราตามลุงเข้าไป
มันมีจริงเหรอไอ้กบถามจริง
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราต้องตามลุงเข้าไปครับผมนี่อันนี้ ข้างถนนข้างถนนในช่วงนี้นี่คือแบบจะมีแบบชาวบ้านแบบมาตัดกิน
โอ้มันจะอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ต้นหนึ่งได้หลายตัวเลยดิหุยทุกคนผมเห็นแล้วนะเนี่ยดูดิมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกบดูดิ
โอเคครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหแต่ว่าอันนี้นะครับผมน่าจะเป็น
ผมไปดิ
ชาวบ้านคนอื่นนะครับผมแบบ
สับมาเหรอ
สับสับตัดไปแล้วครับผม
ตัวมันจะอยู่อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับผม
เขาหาหมดแล้วก็ไปดิไป
ก็เราเราก็ต้องไปหา
อ่า อ่า อ่า
โอเคเราเราก็ต้องไปหาต้นไม้ต้นอื่นครับผมที่แบบมันผุพังจริงครับผม
คือต้นไม้นี่มันตายอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันก็จะตายต้นไม้พวกนี้แล้วก็มันจะขึ้นใหม่
อ๋อ
ช่วงหน้าฝน
อ๋อวิธีเวลาการดูมันต้องดูอย่างนี้ ดูเป็นหลุมเป็นอะไรอย่างนี้
นี่แล้วก็เขาบอกมาดูตรงนี้ครับผมอันนี้ขี้ขี้ผงขี้อะไรมาครับผม
ว้าว อ๋อนี่เป็นขี้เลื่อยของมันนะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งเกิดมาจากตัวมันที่กินไอ้ไม้นี้
ใช่ใช่ครับ
ตื่นเต้นจังเลยต้องดูนะว่ามีจริงไหมว่ากบหลอกหรือเปล่า
ผมไม่รอครับ
ไปลองเลย
เนี่ยคือแบบชาวบ้านเขาจะตัดแล้วก็ต้นไม้มันจะงอกมาเป็นต้นใหม่
อ๋อเป็นต้นใหม่
เจ็บแล้วก็พวกนี้มันจะมีหนอนพวกนี้มันกัดกินทุกปีครับผมแต่อันนี้มันยังไม่ใหญ่พอแต่ว่านี่ต้นนี้เห็นไหมผม
อืม เออ
นี่ต้นพวกนี้นี่
ตายแล้ว
แต่มันมันจะแบบใกล้ตายแล้วก็เขาจะมาตัดแล้วก็หาหนอนอะไรแล้วก็มันจะผุดขึ้นมาใหม่ครับผมถ้าเกิดปล่อยอย่างนี้มันก็จะตาย โอ้ยเว้ยเว้ยพี่แจ็คมีตัวมาหน่อย
ว้าว ว้าวแล้วเดี๋ยวเราก็ลองทำกันเอง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราลองทำไปลองทำได้หรอครับ
ลองหาต้น เอาใช่เหรอ
ไม่พี่พี่คิดว่าพี่ทำเองนี่พี่จะหาได้ไหมครับตัว
ไม่ได้ เพราะว่าดูจากไม้แล้วแข็งมาก
มันก็ต้องลองครับผม
ขนาดขวานนะเอาไม่อยู่
อันนี้นะครับผมอันนี้ ลุงเขาบอกว่าปีปีละครั้งคือแบบอันอันนี้เนี่ยปีที่แล้ว อันนี้ปีที่แล้วแล้วก็มันมันจะขึ้นมาใหม่คือยิ่งตัดคือต้นไม้มันจะยิ่งแบบผุขึ้นมาเยอะเยอะขึ้นนะครับผม
อ๋อ อ๋อมันก็จะแตกไม่เข้าใจ
พี่เข้าใจไหมครับ มันจะแตกหน่อครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ไม่ตัดเลยคือมันก็จะต้นเดียวยาวๆเลย
งง เอองงไม่เข้าใจ
แล้วก็มันตายไปเลยครับ
งงเลยไม่เข้าใจ
งงงงงงง
พี่แจงนี่เป็นคนจังไหนล่ะนี่พ่อแม่พี่น้อง
เอาก็ผมงงอ่ะก็พี่ถามเข้าใจไหมผมงงผิดไหมคนงงก็ไม่ผิด
อ๋อใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะมันก็มีงงกับมีเข้าใจ
ใช่เขาไม่ค่อยฉลาดไงครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 โอ้ยกูพากูมาทำอะไรเนี่ยโอ้โหเกือบหล่มทับกู
ว้าว โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะมาดูกันว่าต้นไม้ท่อนนี้นะครับผมคือต้นไม้ผุท่อนนี้คือแบบมันจะมีแบบไอ้หนอนสักกี่ตัวนะครับผม
กูทายเลยนะมีประมาณ สิบตัว
ผมนะครับสักแปดตัวแปดตัวนะผมนี่
โอ้ อ่อนอ่อนไอ้นี่นี่นี่เชื่อผมผมรู้จริงเนี่ยอยู่ในเนี้ยสิบตัว
ไม้ผุอันนี้เลย สิบตัวเลยเหรอ
ผมเอางี้ดีกว่าถ้าใครทายผิดเอามีดอันนี้กี่ตัวโอเค
ผมสิบสองตัว
ใครทายผิดเอามีดตัดนิ้ว
มีตัดนิ้วเลยเหรอครับ
ใช่ทายผิดคือเอานิ้ววางไว้อย่างนี้เลย
ได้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 
พี่จะสูดไปนะครับ
เอาไม่รู้ไม่สนนะช่องผมเอาห้าล้านซับมึงทำอะไรให้มันสุดหน่อยดิมาทายสิบตัวแล้วไงจบ
มันจะบินนะครับ
สับนิ้วไม่สน ตัดอ่าไม่บินก็ได้เอา เอาอะไรดีวะ
ตัดหำ
ถ้าเป็นเราเราลงโทษยังไงวะ
คือเราจะเอาใบไม้ตีพี่
ใบไม้ตี
อุ้ยอันนั้นมันเดือด
คือเอาใบไม้เนี่ยถอดมา
ไม่ไม่เอาเอางี้ดีกว่าถ้าใครทายผิดไอ้บุ๊กทายทายทุกคนเลยไหนก็ได้เล่นกันแล้วอะ
ผมทายว่ามีเก้าตัวผมว่ามีประมาณหกตัวครับ
พาได้ครับ
ถ้าใครทายผิดนะครับเดี๋ยวเราจะเอานิ้วเนี่ยไปจิ้มขี้ควายที่อยู่ตรงถนน
น้องๆครับใครทายผิดนะครับผมเดี๋ยวจะเอาขี้ควายนะครับผมแปะปากนะครับผมนั่นแหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมแล้วก็ใครจะใกล้เคียงสุดนะครับผมแล้วก็ใครห่างสุดนะครับผมโดนขี้ควายทาปากครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันให้สุดเลย
กูอยากท้ากับมึงไหมเนี่ยแต่กูทายถูกยังไงกูไม่โดน
ของพี่กี่ตัว
สิบ
สิบของอองลี
หกตัวครับ
ของบุ๊ก
เก้าครับ
ของจิรายุ
สิบสองครับ
โอเคนะมีในคลิปแล้วนะครับผม
โอเค
เดี๋ยวขี้ควาย
ของเราอ่ะของเราเท่าไหร่
แปด
แปด
โอ้โหมันอาจจะเยอะกว่านั้นนะ
นี่นั่นตัวหนึ่ง
นี่เห็นไหมเห็นไหมนั่นเห็นไหม
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเราถ่ายก่อนถ่ายก่อนดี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 
โอ้โหตัวแรกก็เปิดมาแล้ว
อ่าหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
เย้
โอ้
วิธีการเราออกครับ
มามามา
ไปตับว้าว
โอ้ยสองตัวเลยโอ้โห
สองสองสอง
มันจะเยอะไปนะ มันจะเยอะไปนะ
อู้
โอ้โหดูดูดู
อู้ ว้าว
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
ว้า
โอ้โห my god
ว โหมีเขี้ยวด้วยดิทุกคน
โอ้โหตัวแรก เราต้องนับเป็นหนอนอย่างนี้เลยนะครับ
ว้าวจัดเลยวะ
เล็กๆใหญ่ๆนับหมดเลยครับ
นับหมด
โอ้โห
ผมต้องนับสิ
อ๋อเล็กเล็กนับไหม
เอาอย่างนี้เลยเอานับนับหมดแล้วเจอตัวยังไงก็เอาเลย
นับ นับหมดเลยครับ
โอ้โหอีกตัวหนึ่งแล้ว
ว้า
โอ
ว
้
สองแล้วครับสองแล้วสองแล้ว
สองเลยนะครับ
เอออันนี้มันตายนับไหมครับ
ไม่เป็นไรนับหมด
นับมันก็เป็นตัวรู้พี่
นับหมดไม่สนไม่สนมันหอนใครกูนับหมด
โอเคนะครับผม
มันต้องใช้มีดนั้นว่ะอันนี้มัน
ไม่อันนี้เหรอครับอันนี้มันง่ายกว่ามีดนั้นอีก
จริงเหรอ
อันนี้ง่ายกว่าพี่
นี่นี่นะครับ
องเลยครับอยู่
วิธีตัด นี่
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวมันจะค่อยๆออกอย่าอย่าแบบเป็นรีบเป็นเร่งมันครับ
อันนี้ผมต้องโชว์หรือเปล่า
ไอ้ตัดแค่นี้นะไอ้กบนี่มึงดูกูนี่
เออ
ดูมึงดูทรงนะมันเมื่อกี้ดูทรงนะลอง reverse กลับดูนะ
รีเวิร์ส
โอเค
ทรงใครแม่งคือกันดูนะ
ขาครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้
เฮ้ยออกมาแล้วหรือเปล่า
ทรงใครแม่งคือกันนะ สัตว์อ่ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อุ้ยอุ้ยมีตัวแล้วเมื่อกี้
เนี่ย
โอ้ได้ได้ได้เฮ้ย
เนี่ยทรงใครแม่งคือกันนะมึงดูเนี่ยอะทรงใครแม่งคือกันเนี่ยมึงลองกอดูทรงนี้ทรง
โอ้โห โอ้โห โอ้ยังมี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 โอ้
มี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  พี่แจ็คเคลียร์ออกไปนะครับ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไหน โอ้มาแล้วครับโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วหนอนมาแล้ว
เคลียร์เคลียร์
มาแล้วเราไล่มันออกมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยมีสองตัวเหรอ
โอ้พี่ฉลาดนะเนี่ย
มาไล่มาอย่างเงี้ยคือใครๆก็พูดใครๆก็พูดกูเก่งกูฉลาดใครๆก็พูด
โอ้ มันได้สี่ สี่ตัวแล้วโอ้ผมนี่รู้สึกเหมือนจะโดน
อืม ดูนะเอานี่นับเหรอเอาต้นเดียวกันนับนับ
ต้นเดียวกันครับผม
สี่แล้ว
โหสี่แล้วคือแบบต้องทำให้มันจักจี้
เออ
จักจี้นะจักจี้
เฮ้ยขำเลย
นี่เห็นไหม
โว้กี่ตัวกี่ตัว
โอ้ my god
โอ้เล่ไอ้ตายเดี๋ยววันนี้ผมเบอร์กิว
ว้า ว
อันนี้หนอนที่แบร์กิวกินคือหนอนนี้ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่เอากินได้เลยนะเนี่ยแล้วก็
ใช่ครับ เฮ้ยอย่าดึงพี่มันจะหลุด
ไอ้ห่า
อ่า ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่ตัวครับสี่ตัวนี้สี่ตัวนั้น
ไหนไหน ตัวละ
แกจะมาแต่สภาพไม่สวย
ก็จะกลายเป็นห้าตัว
เฮ้ยระวังมือนะลูกเว้ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ควัก
นี่ครับ
โอ้เออ
สภาพไม่สวยแล้วนะเห็นไหม
เละละมั่ง
เละเลย
เละเลยแบนเลย
พี่แจ๊คอะทำอะไรอะ
คิดดีๆก่อนทำอ่ะ
เฮ้ยข้างในมีอีกนะเนี่ยโอ้โห
โอ้มี เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ็คเนี่ยผ่าอย่างงี้พี่
นี่ดู
นี่ โอ้โหทรงแบบ
พี่แจ๊คนี่เป็น
ส่งอย่างแบดซะอย่างบอย
ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
โอ้ยมันจะโดนมันจะโดน
ไม่ได้นะส่ง เลยนะครับ
โอ้โห
อยู่ที่ทรงอยู่ที่ทรง
ทรงบาลจัน อะไรพี่
แจ้ง
โอ้โหมันยังไม่ได้อ่ะ
นั่งไงนั่งไงนั่งไง อยู่นี่ครับ
อุ้ยอย่าผ่าอย่างนั้น พี่แจ๊ส
สปูเน็ต
ปอมปิยองคุ้งกุ้น
โอ้หาย
หายเลย
หายเลยแก่แบบไม่ดูตาม้าตา
หายเออเนี่ย
ว้าว
โอ
โอ้
้
หกตัวแล้วครับ
เชี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามหน่อย
ตัวอะไรเปล่า
อันนี้ช่องมึงไหม หรือช่องกูเนี่ย
ไม่
ใช่ช่องผมเนี่ยครับ
ทำไมกูรู้สึกว่ากูใช้แรงเยอะกว่ามึงอีกวะ
โอ้พี่เพิ่งใช้แรงนิดเดียวเองพี่
นิดเดียวไปได้ไปได้นะ
โอ้ผมไม่อยากจะบอกดูลุงเขาตัดไปกี่ท่อนแล้วครับ พี่เพิ่งท่อนเดียวดู
เนี่ย
ลุงเขาตัดไว้กี่ท่อนแล้วเนี่ย
ไม่จริงๆกูกูไม่ต้องมาตัดก็ได้ไงกูเอาตังค์ไปซื้อเนี่ยจบแล้วเนี่ยซื้อลุงเขาเนี่ย เนี่ยลุงพอเนี่ยลุงไปกูเอาตังค์ซื้อเขากูไปแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ก็มันจะง่ายไปเอาตังค์ซื้อพี่คิดว่าตังค์ทุกอย่างมันใช้ตังค์ได้แล้วพี่ลองติดป่าสักเดือนหนึ่งครับเอาตังค์ไปสักล้านหนึ่งกับป่าเดือนหนึ่งแล้วก็ให้แบบคนที่แบบวิถีชีวิต ว่าอะไรครับ
ซื้อได้ปะ
เออ
ซื้อได้ไหม
ก็ได้ครับ
เออเนี่ยเขาก็เอาละ
เป็นโยครับนะครับ
ก็เขาจะติดแบบว่ายศให้กูแบบเป็นเหมือนพวกไอรอนแมนอะปุ้งขึ้นไปได้เลยตอนนี้มันยังแบบทำได้ทุกอย่างบนโลกแต่ต้องภาคพื้นดิน
ใจ โอ้
ยังบินไม่ได้ใช่
ภาคพื้นดิน แล้วว่าหาอะไรนี่กระปุกไปเลย
ได้หมดภาคพื้นดินคือได้หมดกระปอมอิงกาล่าตัวเสือดำอะไรได้หมด ล่าสัตว์ล่าเสือสมิงล่า
แล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่พี่ทำมาหมดแล้วแค่แบบโชว์เฉยๆ
ทำมาหมดนี่ ใช่เหลือแค่บินเดี๋ยวเหลือประมาณห้าปีเขาจะอัปเดตใหม่ ให้ให้ให้เหาะได้
อะไรบินครับ ช่องบินเหรอครับ
กูเนี่ยลอยเหมือนไอรอนแมนเคยดูไอรอนแมน
โอ้นี่
อุ้ย
พี่ลองกินสดๆแล้ว
กินสดๆแล้ว โอ้โห
อืม
ลองเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
อืม
แบกิว
พี่กบยังไม่กินเลย
พี่กบกินด้วย
พี่กบยังไม่กินเลย
พี่หอมกินด้วยดิเจ้าของช่องกินด้วยดิ
เออมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้า
โอ้
กบไปกินดิเอ้ามึงกินบ้างดิ
กินดิลูกพี่
กินดิเนี่ยเอ้ากิน
โอ้จบ
กิน
ดูดูส
กินข้างหน้าเอ้ากินข้างหน้า
จบจบจบ
เออเคี้ยว เคี้ยวกินเคี้ยว เคี้ยวกลืนกลืนกลืนมันต้องสุดดิพากูมาทำมึงต้องทำได้ด้วยดิไม่ใช่ทำให้กูทำคนเดียว
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
คนอะไรมันจะสุดขนาดนี้เนี่ย
ธรรมดา
อืม ผมว่าละเป็น number ประเทศไทย อือหือดู คือแบบผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ชายที่สามารถทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่ง
อุ้ยนั่นไงตัวใหญ่
นะครับผม
ไอ้อะ
ระวังระวัง
ไอ้ ไอ้
ผู้ชายคนนี้เขาขายตุ๊กตา
อือหือ ไหน นะครับแกะเลยครับ โอ้ โอ้ทำไม พี่แจ็คแป๊บไม่แกะก่อนครับผม
ได้แก่แล้ว
เว้ยไหนผม
ว้า วสองตัวโอ้สามตัว
โว้ย
นี่นี่นี่
สองตัว
นี่ด้วย
เหม็นตดไอ้เหี้ย
กระจดครับ โอ้ไม่เอาครับ
นี่ตัวอะไรวะ
พี่มีมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
มันจะมีตัวหนึ่ง
ดึงออกได้เลย
ดึงไม่ได้ครับเดี๋ยวขาดครับ
เดี๋ยวผมพาให้พี่แจ็คพาครับนี่ครับเอาไป
เอานี่ไงนี่
กินแล้วครับ
ห้า
โอ้โห
โอ้ใครจะกินอะไรอ่ะ
สิบหก สิบเจ็ด
ดูครับแค่ต้นเดียวผมว่าแล้วทำไมชาวบ้านเขาอยู่ได้เป็นเดือน
สิบเจ็ด
จริงๆมันเป็นแบบว่าสัตว์คล้ายๆแบบว่ามันระบบนิเวศของมันแหละ
ใช่
ของพวกนี้คือถ้าเกิดว่ามันไม่โดนคนหาไปกินก็จะเจอนกเจออะไรไปกินอยู่แล้ว แต่คนพื้นถิ่นพวกเนี้ยคือเขาก็หากินอย่างนี้อยู่แล้วมันพี่กบก็เลยพามาไม่ต้องดราม่านะครับทุกคน
ใช่ครับ ใช่
เขากินกันเยอะแยะ
ถึงดราม่า
ปล่อยให้คนไทยเขาได้นำเสนออะไรไปสู่ต่างประเทศบ้างนะครับอย่าไปปิดกั้นตัวเองอย่างเงี้ยประเทศนอกอเมริกาเนี่ยเขาว้าวมากเลยนะเวลาเขามาเจอเราหาอะไรเงี้ยนะ
หลับโอ้โห
เออ ดูดิ นี่ตรงๆเลยคือพี่กบพามาครั้งแรกเพราะตื่นเต้นเหมือนกันนั่นแหละไม่เคยเออไม่เคยหาเลย
ใช่เหรอ โอ้
ไม่เคยมาเจอเลยนี่พูดเรื่องจริงเลย
แต่ผม เคยหาอยู่รอบนึง
เหรอ
ปีที่แล้ว
ได้ไหมได้เยอะไหม
โอ้ได้เยอะเหมือนกันผมแต่แต่รอบนี้เยอะกว่า
เยอะกว่านี้ปะ เอาธรรมดาก็มากับใครมึงดูด้วยด
เอีอใช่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 
คิดดิ โธ่
มาโอเคแล้ว
มาอะไรก็อยู่นี่ไงจะมาไหนอะมามามาอะไรก็อยู่นี่มาอยู่แล้วนี่ไง
ไม่ครับก็เราเนี่ยพี่ลองคิดว่าหนึ่งต้นนี้เขากินได้กี่เดือนเขาบางทีทำเป็นน้ำพริก
มาเดี๋ยวผมซอกให้
น้ำพริกเลย
พระริกเลยเหรอ
น้ำพริก
น้ำพระริกเลย
น้ำพริก
มีมีคนฝั่ง
ไม่ได้แปรงฟันด้วยอย่าออกจากป่ามาเบ็น
<laughs> โอ้โห
เว้ยลีอุ้ยยายลีฆ่าสัตว์ยาย
เฮ้ย เฮ้ยให้สภาพมันสวยๆหน่อย
เอ๊ะหัว
โอ้โหหัวพี่เลย
ยาย
หลุดแล้วหลุดแล้ว
งัดงัดขึ้น
ได้แล้วได้แล้วพี่
ได้ได้ได้แล้วดึงออกได้แล้ว โอ้สภาพมัน โอ้สภาพ
ดึงหัวเลย
ทำไมอองลีนี่
เอเล่แม่
เยสเป็นเป็นเป็น
สิบแปดตัวครับ
ฝากช่องเซียนเตือนนะครับไม่ต้องถามหาเจนะเจไม่ได้มาเจมันอยู่นู่น
เซนเตอร์
ความเลยพี่เดี๋ยวผมผ่าให้
ทำเป็นทุกอย่างเลยเซียนเตือนเนี่ยทีมเซียนเตือนดูดิทำเป็นทุกอย่างอ่ะ
ใช่ผม ใช่ผม
พี่ผมได้อีกตัวหนึ่งนับไหมพี่ตัวนี้
โอ้โหตอนนี้
นับนับนับหมดนับหมดยี่สิบ
ตอนนี้พี่กิน
นับหมดนับหมดนับหมดเดี๋ยวไปทำสุกก่อนนับหมด
อย่า
ดราม่าอีก
คือดราม่า
โอเค
ทั่วประเทศโลก
ตอนนี้ได้หมดกี่ตัวครับผม
ได้ทั้งหมดสิบเก้าใช่ไหมครับรวมตัวนี้ไหมครับ
รวมหมดเลย
สิบ
สิบเก้า
สิบเก้าใช่ไหม
รวมตัวนี้เหรอตัว
เอาเอาเลย
ตัวนี้ว่ายี่สิบพอดีเป๊ะ
ยี่สิบพอดีเป๊ก
ว้าว
นั่นแหละนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราจะเอาหนอนด้วงไม้นี่นะครับผมเอาไปทำอะไรเดียวผมพี่คิดว่าพี่จะทำเป็นวัตถุดิบอะไรได้ครับ
น่าจะเป็น เขากินอะไรเขากินยังไงกินดิบเหรอกินทอดหรือไง
ส่วนมากทอดนะ
คั่วคั่ว
ทอด ทอดคั่วมันจะได้วิตา
อืม
ใช่ครับ
ปล่อยเสือ ตาเตออะไรไม่รู้หรอก ตาอะไรวิตาอะไรมึง
วิตามินซี โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้จับหนอนด้วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็ตอนนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาพี่แจ็คกลับมาทอดกินนะครับผมคือทอดทอดมันน่าจะเหมาะสุดแล้วล่ะครับผม
ว้าว ใช่
สำหรับพวกหนอน
น่ากินนะนี่ผมเห็นในรายการในแบกิวเขาไปหามาแล้วเขามากินแต่วันนี้พี่กบจะมาทอดให้เรากินกันนะครับลองดูนี่จะกินได้กินจริงไหม
ใช่ครับผม เดี๋ยวตอนนี้คือเราจะพร้อมทอดแล้วนะผมอือ
เฮ้ยมึงจะเทน้ำเยอะทำไม
โอ้มาเดี๋ยวเราใส่เลย
โอ้ โห
ได้ไหมครับโอ้พี่แจ็ค
Fucking shit.
โอ้ยเหี้ยเกือบตายกันนะครับเมื่อกี้โอ้ยเชี่ยทีมงานกูเกือบตายเลย
โอ้
มึงบอกกูด้วยดิเหี้ยมึงจะทำอะไรเนี่ย
โอเคนะครับทุกคนโอ้โหพี่จามเมื่อกี้ผมเนี่ย
โอ้
ไม่เคยแบบ มันระเบิดขนาดนั้นมาก่อนนะครับ
มึงทำแล้วในแพแพเกือบไหมกูเห็นมึงเคยทำแล้ว
อ่ะผมเคยทำครับ
มึงอย่าควรพูด
ผมเคยทำครับแต่ไม่
มึงอย่าฆ่ากู
ไม่ที่แพ้มันไม่ขนาดนั้นใช่ไหมครับ
เอออันนี้มันเยอะมึงดูไฟดิมันคนละแบบกันไฟมันเยอะกว่าแพ
โอ้ แล้วเราผิดพลาด
ใช่มันผิดครับมันทำทีมงานผมเจ็บ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะผมเราก็ได้ทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมกระทะไฟระเบิดนะครับผม
ระเบิดจริงอ่ะ
ก็อาจจะมีอุบิเหตุนิดหน่อยนะผมคือ
นิดหน่อยหาอะไรมึงดูดินิดหน่อย
โอ้โห
แขนก็ขาดอะเมื่อกี้เนี่ยพี่
ดูนิดหน่อย
โอ้โห
หัวไหม้เลยมึงดูนิดหน่อย
คนตาคนตาไม่
ไม่คือ
เป็นไงกระทะไฟระเบิดไหมล่ะพี่
อันนี้เนี่ยคือแบบโหน่าจะไม่ไม่ทำแล้วหลังจากนี้เพราะว่า
เออ ดีมันมันไม่ทำตั้งแต่เพจที่แพ้แล้ว ควรไม่ทำตั้งแต่ที่แพ้แล้ว
คืออันนี้คือผมไม่คาดคิดจริงๆนะครับผม
คาดมึงคาดมึงอยากให้เป็นภาพมันเป็นอย่างนั้น
มัน ไม่ครับ
ก่อนถ่ายมึงพูดว่าจะให้มันบึ้มใส่น้ำไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่มันเป็นอย่างนั้นภาพมันเป็น
ไม่ ไม่แต่ไม่คิดว่ามันจะ
ภาพมันเป็นอย่างนั้นคิดคิด
ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นครับ
คิดมันต้องคิด safe มันต้องคิด
โอ้
safe มันต้องคิดเผื่อ
เออใช่ใช่
ต้องคิดว่ามันเลยไปกว่านั้นอย่าไปคิดว่ามันน้อยกว่านั้นแต่อร่อยจริงครับยอมรับเลยอันนี้คือเป็นเมนูที่เราไปหามาแล้วก็หาสดๆเลยนะไม่ได้ซื้อด้วยนี่ลองดู
อือหือ มาผมเทมาแล้ว
ว้า ว
เทยังไงก็ได้ให้มันหกหมดครับ
ว้าว
โอ้ โห
อ้าว
โอ้โหจับยังไงรู้พี่จับอย่างนี้ดิ
อ้าว
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็
ล่วงเลยครับโอ้ย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโอ้โห
เดี๋ยวไปกินนะครับใครได้โชคดีไปก็
นอนนอนนอนกระทะไฟระเบิด
ก็ได้แดกดินไปใครโชคดี
มาครับผมอันนี้เราก็ง่าย
เราไปนั่งกินดีกว่าครับตรงนี้วางเลยครับพี่กบ
ๆโอเคครับผม
วางไว้ตรงนี้เลยครับเออว้าว
อือหือ
ว้าว สุดจัดเลยครับ
ภาพมันติดตาไม่กล้าแล้ว ไม่
ไม่เอาหรอ
ไม่กล้าที่จะกินนะ
อ๋อดีเอองั้นดีแล้วพี่เราจะ
ทำไมวะ
ถ้าไฟระเบิดมันแรงไป
ได้กินกันพวกพี่ก็ไม่กินแล้ว
ใคร
ถ้าไฟระเบิดมันแรงไป
เลี้ยงไปเหรอ
ใช่
อืม
ผมรู้สึกแบบรู้สึกผิดมากๆจริงๆครับ
เหรอ
ใช่
อร่อยปะ
พี่ยังกินลงเหรอครับ
กินลง อืม
ผมไม่
เอาไงอ่ะพาไปโรงพยาบาลไหม
ต้องถามครับผมขอลองชิมได้ไหมครับ
ได้ ตัวยี่ ตัวยี่สิบ
เลยเหรอครับ
ตัวละยี่สิบ
โอ้โห
หืม แมลงก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวลองกินด้วงยักษ์ให้ดูนะครับนี่ ไอตัวนี้นะครับเวลามันกินไม้เสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นตัวนี้ไอตัวเนี้ย
แปลงร่าง เอาทำไมตัวนี้มันเล็กกว่าครับ
มันรวมไงรวมทุกอย่างที่มันอ่อนๆเนี่ยให้กลายเป็นแข็งที่สุดมันก็เลยเหลือตัวเล็กตัวเล็กแต่มันแข็งตัวนี้ตัวใหญ่แต่มันอ่อน
อืม อืม
ไอตัวเนี้ยมันอยู่ในในต้นไม้อ่ะ ดูนะ
อืมครับ
แต่อันนี้มันออกมาข้างนอกแล้วมันแข็งแล้วมันพร้อมที่จะต่อสู้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วผมจะลอง โซดให้ดู
โอ้โหเล็บ
อย่าโฟกัสเล็บดิ เล็บมันดำอย่าโฟกัสเล็บดิ อืมมัน
อร่อยจริงเหรอเนี่ย
มัน
เราลองไป เอาให้อองลีกินดูไหมครับ
อืม อืม เล่ลองดูดิว่าความอร่อยคุ้มกับค่าบาดเจ็บป่ะ
ตัวอร่อยเนี่ย
หืม
คุ้มนะ
อร่อยอ่ะ
คุ้ม
โอ้
คุ้มเลยครับ
คุ้มนะ
เออ
นี่ถ้าไฟไหม้หัวกูหมดกูก็ยอมอ่ะจนเหลือแต่กระดูกอ่ะกูก็เอาอ่ะแม่งอร่อยจริง
แค่ได้กินหนอนเนี่ยนะ
ใช่ เอาอีกทีนึงไปล่าหอยแล้วเอาเอาแบบนี้เลย
ขนาดนั้นเลยครับมาตัวนี้
เดี๋ยวไปซื้อรถด่วนกินกันแล้ว
ลองลองลองตัวนี้ครับ
ไอรีตัวเล็กน่าจะอร่อยว่ะเนี่ย
โอเคครับทุกคนครับผม
อันนั้นตัวเล็กคิ้ว
ผมแบบยอมรับผิดแล้วนะผมผมรอบนี้นี่ผมประเยอะเกินไปจริงๆครับ คือแบบนั่นแหละครับ
คือจริงๆ
คืออย่าดราม่าผมนะผมขอโทษจริงครับ
ต้องพาไปโรงพยาบาลนะเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวกิน
ไปไหม
แต่แขนแขนเริ่มไม่มีแรงแล้วพี่
ชักบ่อยไง
เอาไง
ก็ได้ครับ
โอ้ยจะถ่ายเต้นเตื่อยไหวไหมเนี่ย
โอ้เริ่มไม่มีแรงแขนเริ่มไปแล้วพี่
เดี๋ยวนี้ไปฝากหมอได้ไหมล่ะ
อืม
เอาไปฝากด้วยครับ
อืม เนาะโอเคครับไปเดี๋ยวเราพาองลีไปโรงพยาบาลแล้วก็เอานี้ไปฝากหมอด้วยฝากอย่าลืมติดตามช่องสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮเดอร์แล้วก็ติดตามช่อง
ไม่แม่
ส่วน
ใช่ครับผม
ตากล้องพิมพ์
โอเคไปเราไปฝากหมอด้วยเลยใช่ไหมครับ
ผมผมไม่กิน
ไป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 ครับผม
ไปฝากหมอ
บ๊ายบายครับผม let's go.
ไป